ปัจจุบันปัญหาสุขภาพต่างๆของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสาเหตุหลักของปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่มาจากการบริโภคอาหาร ที่ปัจจุบันคนเราหันไปพึ่งความสะดวกสบาย โดยลืมคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาในภายหลัง แต่ถ้าวันนี้เรามีเครือข่ายที่จะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการบริโภคของคนเรา เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพียงคุณเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย คุณพร้อมจะก้าวไปกับเราหรือไม่ เครือข่ายผู้บริโภคอาหารปลอดภัย หรือ Green Network เป็นเครือข่ายที่ดำเนินงานในส่วนของการดูแลการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคน ซึ่งมีการบริโภคเป็นส่วนหลัก เครือข่ายผู้บริโภคอาหารปลอดภัย เป็นเครือข่ายที่เมื่อผู้บริโภคเข้ามาร่วมเป็นสมาชิก ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย อาทิเช่น ส่วนลดร้านอาหาร การสะสมคะแนน ส่งคูปองลุ้นรางวัลใหญ่ และอื่นๆอีกมากมาย โดยสินค้าและบริการต่างๆ ก็ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยของอาหารและบริการ รวมถึงยังเป็นการสนับสนุนเกษตรกรในท้องถิ่นอีกด้วย เพื่อประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และจิตใจที่แจ่มใส ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะร่วมใจกันช่วยคนไทยด้วยกัน โดยเริ่มจากคนเชียงราย รวมพลังกันเป็นต้นแบบ เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรา ช่วยสนับสนุนเกษตรกร ผลิตวัตถุดิบ ผลผลิตที่ปลอดภัย โดยคนเชียงราย ร้านค้าเชียงราย ร่วมเป็นเครือข่ายอาหารที่ปลอดภัย ต่อต้านกระแสทุนนิยม ที่มีพ่อค้าคนกลางคอยเอาเปรียบ สร้างค่านิยมใหม่ หันมาบริโภคอาหารปลอดภัยในท้องถิ่น สนับสนุนร้านค้าที่ผ่านการรับรองอาหารปลอดภัย ร่วมเป็นเครือข่ายอาหารปลอดภัยเชียงรายเป็นสุข สมัครสมาชิกร่วมกับเรา คุณเป็นคนหนึ่งที่จะเปลี่ยนสุขภาพของคนไทย ช่วยเศรษฐกิจคนไทย ช่วยเศรษฐกิจเชียงรายได้ง่ายๆ ด้วยสำนึกของตัวคุณเอง เริ่มต้นเปลี่ยนที่ตัวเอง